พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ พบกันเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะคะ วันนี้วรดาก็ถือโอกาสลงมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องที่ตลาดนะคะ เพราะว่าวรดาเลิกกลับบ้านแล้ว แต่วันนี้นะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ เพื่อให้เราไม่ได้ต้องขนของเยอะๆ ช่วงนี้ก็เจ็บแขนนะคะ เพราะไปหิ้วน้ำรดสวนนะคะ เพราะว่าเราไปขอน้ำยังไม่มาเนาะ โอเคนะคะ วันนี้วรดาก็ได้สินค้าดีๆ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายกันเข้ามาดู EP นะคะ EP ของเรามีให้ท่านเลือกนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ เราไม่โกหกลูกค้านะคะ FC ทุกท่านคือผู้มีพระคุณของวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนมา ทั้งคนที่ไม่มีไลน์และมีไลน์นะคะ มีไลน์ก็ซื้อได้ ไม่มีไลน์ก็ซื้อได้นะคะ ที่เพจวรดาผ้าคราม ท่านสามารถโทรหาวรดาจากเบอร์โทร 0985142596 ข้อสำคัญของเราเป็นโอนเงินก่อนเท่านั้น กติกาของเราค่าส่ง 50 บาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคือแต่ราคานะคะ เราจะลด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 ให้ท่านอยู่ตลอดนะคะ วันนี้ก็ได้สินค้าดีงามมากก็แบ่งปันนะคะ อย่างเช่นนี่ค่ะ ผ้าเบี่ยงนะคะ อันนี้เป็นแพรวานะคะ แพรวาลายแม่แบบนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ตัวนี้สวยงามนะคะ สวยงามลายแม่แบบนะคะ เราให้ท่านเส้นละ 100 บาท จากราคาเส้นละ 159 นะคะ เราพิเศษให้ 100 บาทนะคะ คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันกระโปรงค่ะ เพิ่งได้มาลูกค้ารอเยอะหลายคนมากเลยนะคะ สำหรับกางเกงยังตัดไม่เสร็จ แต่วันนี้ได้กระโปรงมาสี่ตัวนะคะ คุณเล็กนะคะ คุณเล็ก กทม. นะคะ คุณเล็กขอถ้าท่านได้ดูคลิปว่าท่านก็เลือกได้นะคะ มีสี่ตัวเพราะท่านรออยู่นะคะ อันนี้ใส่เพิ่มจกนะคะ กระโปรงรุ่นนี้ปกติขาย 1,100 บาทนะคะ แต่วันนี้เราขายถูกๆ พิเศษให้ท่านราคาเดิม 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ นัมเบอร์ 1 นะคะ ตัวนี้เอวเรียบด้านหลังสม็อก ใส่ได้ตั้งแต่ 25 ถึง 48 นะคะ สวยค่ะ วรดาให้ท่านนะคะ 900 บาท ราคา 1,100 บาทนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย ลายนี้แปลกแล้วก็สวยดูหรูนะคะ เรียบหรูนะคะ วรดาก็ให้ท่านนะคะ 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สินค้าเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ กีบสวยนะคะ กีบของเขาสวยงามนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนกัน 900 บาท ราคาเต็มของเขา 1,100 บาทนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย เรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆ เลยนะคะ ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างมีพร้อมขายนะคะ เอวสม็อกด้านหลังเป็นเอวยืดยืดยืดนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขาย อันนี้นัมเบอร์ 2 นะคะ นัมเบอร์ 2 นะคะ สวยนะคะ ท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืน ผ้าครามแท้สกลนครนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้อัดกาว โอ้ย ไม่ได้ซับกาวนะคะ ตัวนี้ แต่ตรงนี้ซับนะคะ ด้านบนซับเพื่อไม่ให้มันยืดหยุ่นนะคะ ซับนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ซับ ใส่พลิ้วใส่สบายนะคะ แล้วมาตัวนี้ก็สวยนะคะลายต้นสนเสียบนะคะ ท่านดูเชิงดูลาย ต้นสนเสียบ งามมาก เสียบสนนะคะ เสียบสนนี้จะเป็นสองด้านสนขึ้นสนลงนะคะ เรียกว่าเสียบสนนะคะนี่งามนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้สินค้าจริงจังนะคะ จริงจังแท้แน่นอนนะคะ จริงๆนะคะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ทักมาเลยนะคะ มีแท้แน่นอนนะคะ 900 บาทนะคะ มีอยู่ 4 ตัวเท่านั้นนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าของเราทุกอย่าง พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ 900 บาทค่ะ มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ งามมากนะคะ เราก็ยังแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เอวเท่ากัน 28 ใส่ได้ถึง 48 นะคะ สวยเอวสมอกนะคะ number 4 จากราคา 1,100 แล้วก็ให้ท่าน 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยหรูเรียบงาม เป็นผ้าคามแท้สกลนคร number 4 นะคะ number 4 โอเคนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ number 4 แบ่งปันให้ท่านเต็มที่ไปเลยนะคะ พิเศษพิเศษ 900 บาทนะคะ แล้วจะมาต่อด้วยสปายนะคะ สปายของเรายังมีนะคะ เรายังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ สปายตัวนี้เป็นสปายผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะ ของเรายังมีเท่านี้เพราะสินค้าตัดยังไม่เสร็จ อันนี้อัดกาวเรียบร้อยสปายจิตรลดาเนื้อหนาคามแท้สกลนคร ราคาเต็มของเขาตัวนี้ 1,800 บาท วรดาจัดโปรอยู่ช่วงนี้นะคะ โปรซุปเปอร์โปร 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทเป็นผ้าคามเอว32 นะคะ ถ้าคนเท่าวรดาใส่ได้นะคะ แน่นนิดหน่อยนะคะ ถ้าจะใส่สบายคือเอว33 ขยับออกได้ 1 นิ้ว ขยับเข้าได้อีก 1 นิ้วนะคะ สินค้าของเราโอเคแน่นอน 1,200 บาทจัดโปรซุปเปอร์โปรสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน งามแท้แน่นอนนะคะ ตรงหน้าปกนะคะ เราไม่โกหกลูกค้านะคะ โอเค อันนี้เอว33 นะคะ เอว33 ตัวนี้ก็สวยค่ะ ดูเชิงดูลายของเขานะคะ แต่พื้นผ้าวรดาขายหน้าร้าน 800 บาทนะคะ ค่าตัดนะคะ ค่าตัดอีกนะคะ ตัวละ 600 บาทนะคะ บวกกันไปก็เป็น 1,400 นะคะ แต่เราให้ท่านพิเศษนะคะ พิเศษเพียง 1,200 บาท บางครั้งเราตัดออกมาเราก็อยากให้ลูกค้าได้สินค้าดีๆ ไปใส่นะคะ เราก็ลดลดแล้วลดอีกนะคะ 1,200 บาท number 6 นะคะ ตัวนี้ number 6 เอว33 นะคะ ตัวนี้เอว33 number 6 นะคะ ท่านใดสนใจรีบรีบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเข้ามาได้นะคะ ท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกนะคะ ถูกใจถูกตานะคะ ไม่เสียอารมณ์เวลาซื้อสินค้าได้ตรงหน้าปกเราก็ดีใจนะคะ วรดาขายสินค้าจะไม่โกหกลูกค้าขายด้วยความจริงนะคะ ราคาเท่าไหร่เนื้อแบบไหนอะไรวรดาจะอธิบายแค่ของเราบางครั้งจะมองว่าวรดาร้านเล็กๆ แต่เล็กนี่แหละค่ะมีคุณภาพเพราะสินค้าเราจะไม่ซ้ำซ้อน เราขายไปเรื่อยๆเราขายไปเรื่อยๆ สินค้าจะไม่เก่านะคะ สินค้าจะไม่เก่า สินค้าของเราจะเป็นสินค้าผ้าใหม่ตลอดไม่ตกค้างนะคะ บางคนบางร้านหรูหราฝาคั่งนะคะ แต่สินค้าทับถมกันก็จะเป็นสินค้าตกค้างก็มี แต่ของเราขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องสังเกตดูเลยนะคะ เวลาวรดาตัดผ้ามาแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดนะคะ เราขายเร็วมากนะคะ ทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์แล้วก็ขายด่วน เราไม่ตัดทับถมนะคะ เราไม่ตัดทับถมกัน เราตัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ท่านดูแล้วท่านชอบก็รีบทัก ทักเข้ามาถ้าท่านตัดสินใจจะซื้อก็คุยกันให้จบ ถ้าท่านไม่เอาก็บอกว่าไม่เอาแค่นั้นวรดาก็ขอบคุณมากนะคะ ขออย่าให้ค้างคาใจทุกคนเราต้องการความสบายใจนะคะ โอเคต่อต่อต่อนะคะ ต่อไปอีกเลย อันนี้เอว34นะคะ ลายสวยลายงามนะคะ แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม 1,200 บาทนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ถ้าสั่งตัดผ้าซิ่น 800 ค่าตัด 600 นะคะ สั่งตัดลายที่ท่านชอบลายเลือกได้นะคะ ผ้าถุง 800 ค่าตัด 600 รวมกัน 1,400 นะคะ ถ้าสั่งตัดเพราะลายที่ท่านเลือกเอง แต่นี่เป็นลายในร้านเราเราก็แบ่งปันให้ท่าน 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายแน่นอนตรงหน้าปกเราไม่โกหกลูกค้านะคะ เราชัดเจนทุกคนทุกคนที่เข้ามาซื้อคือผู้มีพระคุณคือผู้อุปการะคุณเรานะคะ เราจะขายให้ท่านด้วยความซื่อสัตย์แน่นอนนะคะ โอเค แล้วเรามาตัวนี้นะคะ เรามาเป็นกางเกงนี้นะคะ กางเกงวรดาก็ได้มานะคะสองรอบแล้วแหละ แต่ขายไปเรื่อยๆยังไม่หมด เพราะตัวนี้เราจะตัดอัดไว้อยู่8ตัว ตอนนี้เหลืออยู่2ตัวนะคะ กระโปรงตัวนี้ไม่อัดกาวโปรงตัวนี้กางเกงตัวนี้ไม่อัดกาวหัวยืดนะคะ ราคาจริงๆขาย700แต่วรดาขายอยู่นะคะ วันนี้จัดโปรไปเลย500 บาทนะคะ มี2ตัวนะคะ ตัวที่1คือตัวนี้นะคะ กางเกงไม่อัดกาว500 บาทนะคะ โอเค อันนี้ตัวที่2นะคะ มีอยู่2ตัวเท่านี้นะคะ ใส่สบาย มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าด้วย แล้วก็แบ่งปันพิเศษให้ท่านนะคะ ในราคามิตรภาพค่ะ500 บาท ท่านใดเข้ามาได้ก่อน ก็โอเคก่อนนะคะ ได้เร็วก็ได้ใส่เร็วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเราพร้อมจะแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้เราก็มีขายเป็นผ้าเบี่ยงนะคะ แต่เป็นผ้า ลายแม่แบบนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย เรามีพร้อมขายให้ท่าน สินค้าของเราเราจะไม่โกหกลูกค้า เราจะเอามาขายให้ท่านด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจเลยนะคะ ไม่ว่าผ้าหรือกระเป๋าอะไรที่เรายกขึ้นมาเรามี หรือที่เราไม่ได้ยกก็มีนะคะ บางทีท่านเห็นใน YouTube เรายังมีของอยู่ท่านก็ทักมานะคะ เดี๋ยววรดาจะยกหมวกให้ท่านดูนะคะ หมวกของเรานะคะ หมวกของเราตอนนี้นะคะ ตอนนี้แบบไม่มีริมนะคะ ราคาใบละ 120 เราให้ท่านนะคะ จัดโปรอยู่ในไลฟ์เรานะคะ 90 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักนะคะ แต่อันมีระบายหมดนะคะ ของยังไม่มานะคะ อันนี้ไม่มีระบาย วรดาก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่านใบละ 90 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย 90 บาทนะคะ เราจัดให้ท่านพิเศษ 90 บาทนะคะ มีอยู่ 3 ใบ สินค้ายังไม่มาเพิ่มเนาะ นี่แหละค่ะ คือวรดาจะขายของคือหมดไปหมดไปสั่งใหม่นะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ วรดาแต่งเติมเข้ามานะคะ ตัวนี้ขายราคาไม่ได้ค่าผ้านะคะ แต่เป็นผ้าที่วรดาเอามาแต่งเองนะคะ 290 นะคะ จากราคา 499 เป็นเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ หรู ใส่กับผ้าครามโอเคนะคะ จัดให้ท่าน 290 นะคะ มี 2 ใบนะคะ ใบนี้ด้วยนะคะ เห็นนะคะ ใส่กับผ้าครามโอเค หิ้วไปหรูๆนะคะ หรูๆแต่ราคาถูกๆนะคะ ราคาเป็นสินค้าของคนไทยทั้งนั้นนะคะ ใส่ของไทยอุดหนุนคนไทย โลกของเราก็จะมีทุนทรัพย์เกิดขึ้นมากมายนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วรดาก็ได้ผ้าคลุมไหล่มาสวยอยู่นะคะ วันนี้ แต่วรดายังไม่เอาขึ้นนะคะ เดี๋ยววรดาจะขอเคลียร์คลิปสองคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาขึ้นให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ วรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาและอุดหนุนวรดาตลอดมานะคะ ไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามาซื้อมาชมมาอุดหนุนสินค้า แล้วก็ขอบคุณค่ะ